บทสวดธรรมจักกับปวัตตนสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังพัวาภารณะสิยังวหระรตอิอิสิปัตตเนนิทายเยตัตระโขพัวาปัจจวัคคีพิกขูอมมนเตสิเทวเมพิกขเวอันตาบัะชิเตนะนะเสวิตัพพาโย ο. จายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหิโนคมโมโอทุชะโอทุชนิโกอะน,นริโยอะนัตอะนัตตะถะสันหิโตโยจายังอัถะกิลังมะานุโยโคทุกโข อะนริโยอานัตถสันหิโตเอเตเตพิกขเวปุโภโภอันเตอนุปคัมมะมัชิมาปฏิปาทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกะรานิยานากะรณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติกะตมาจะสาพิกาเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขูกรณียานการณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพธยะนิพพานยะสังวัตติอยะทับอะยะเมวะอาริโยอัตถังทิโกไมโค สียะทิตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัโปสัมมาวาจาสัมมากัมปนูสัมมาอาชโวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังขูสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขู่กรณียานะกรณีอุปสมายะ อภิยยะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอิทงังโขปนังพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามาระชมปิทุกขาโสกะปริเทวะทุกขาโทมนุสุปายาสาปิทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยำปิดชังณละปฏิตัมปิทุกขาสังคิตเตนะปันจุปปาทานักขาทาทุกขาอิทังโขงทานะพิกเขเวทุกขาสัมมุทะโย อริยสัจจังยายังตันหาโอโนพระวิกานันเทราคาสะหะคตาตัตตระตัตตาราพินันทินาพินันทินีเสยะที่ทังกามะตันหาพระวันตันหาพิวะตันหาอิธังโขปานะพิกเวทุกขะนิโรโทอริยสัจจโยตัสสาเยวะตันหายะ อเสสะเวราคะเนโรโทรจายโยปะนิปะตินิสันโคมุตตติอานารรโยอิทังโขปนานะพิกขเวทุกขเนิโรทะะคามินีปถิปทาอริยสัจจงอายะเมวะอริโยาอักทังคิโกไมโคเสยยทิตังสัมมา พิติสัมมาสมาธิสัมมาสัมปันโนสัมมาทิิสัมมาสังกัปปสัมมาวจาสัมมากัมปโนสัมมาอาชีวสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจติมีพิขเวบุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุกปาทิยานัง อุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโรโกอุทาปาธิตังโขปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริปาริยเยนะเยยะยันติเมพิกเวบุคเพอานานุส,สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาธิยานาังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชา อุทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปาริยาตันติมีพิกเวบุเพอานานุส,สุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทรูปอุทปาธิญาณังอุทป,อาป,าาอาปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิอิทังทุกขะสะมะมุ ทยโยอริยสัจจันติเมพิขเวบุพเพานานุสุเตสุรมเมสุจักขุงอุทุปาธิยานังอุทัปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทปาธิตังโขปะนีทางทุกขะสามุททยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิขเวบุพเพานานุสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทัปาธิยานัง อุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอโรโกโอุทาปาธิตังโขหปะนิทางทุกขสาม,มุทยโยอ,อริยสัจจังปะหีนันติเมพิกเวบุเพอ,อนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาธิอุทาปาธิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชา อุทัปาทิอาโรโกอุทัปาทิอิาาอทังทุคเนโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวบุปเีอ,อนานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาทิยานางังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาทิวิชาอุทัปาทิอาโรโกอุทัปาทิตังโคปะนิทังทุกเนโรโทอริยสัจจังฉิต สัจฉิาตพันติเมพิขเวบุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาธิยานังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโรโกอุทาปาธิตังโขปนิธรรมทุคขนโรโทอริยสัจจำสัจฉิกาตันติเมพิขเวบุเพอานานุสุตเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุทุป,ปาท,าทาาปปปาิยายน,าานสสมมาังอุท่ป,ป,าาาทป,ปาธิปัญญาอุท่ป,ปาธิวิชาอุท่ปาธิอารโกอุท่ปาทิอิทังทุกขนิโรทคามินีปฏถิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาธิยานังอุทุปาธิปัญญาอุทุปาธิวิชาอุทุปาธิอารโก อุทุกปาทิตังโขหปฏิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตับพันติเมพิกเวบุพเพานานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทุปาธิญาหนังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอารโกอุทัปาธิตังโขหปนิทังทุกขะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวบุพเพานานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทปาธิญาณนะังอุทัปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทัปาธิอาโรโกอุทุปาธิยาวกีวัจเเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอาริยะสัจเจสุเอวันติปติรัฐวังทะวาทะสาการังยะถาภูตังญาณทัสสะฉนาง นสุวิสุทธังอหุสิเนวตาวนังพิกเวสะเทวเกโรเกสามาระเกสัพรม,มเกสะสามัมณพรมมณิยาปัชชายสะเทวนุสายะอานุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุพมพโทโธปจจัญญาสิงยัโตจะโขเมพิกเวอิเมสิอิเมสุจะโตสุอริยสัจเจสุเอวันติปร,ริวัตรังทัว ทวารทากัรังยะถาภูตังยาณะัทะสนางสุวิสุทธังอหูสิอัาทอาทาหังพิกเวเส,สเสเทวเกลโลเกสัมารกเกสัปรรมเกสัสามาณพรรม,มนิยาปะชะยาสทเทว,วามานุสสายอานุตตรังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัญจัตยาสิงญานัจจะปานเมทัสนางอิทอุทะปาทิ อคุปะอะอุปป,ป,ป,ปามีวิมุตติอัยะอยะยมมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัภะโวติอิทะมะโวจะภะคะวาอัตตะมะนาปัญจวัคคียาพิขูภะคะวันโตภาสิตังอภินันทุงอิมิสอิ มัสมิจจปะนะเวยากรัตนส,สมิงพันยมาเนอายัตสัมะโตโกธัญสะะวิรชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุปาอุทะปาทิยังกินจิสมุทธะยังรรมมังสัพันตังนิโรธธรรมมันติ ปวันติเตจพระวันตาธรรมะจกเกปุมมาเทวาสัทธมานุษสาเวสูงเอตำพระวันตาภารณนสียังอิสีปะเตนะมิคาทเยอ,อนุตร,รังธรรมะจกรปวัตติตังอปะติวัตติยังสมณะเนนะวะพรมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวะพรมุนาวาเกณจิ วาโลกาสมินติภุมมานังเทวนังสัตทังสุตตวาจะตุมหาราชิกาเทวะสัทมนุษสาเวสุงจัตุมหาราชิกานังเทวนังสัตทังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัทมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัตทังสุตตวายามาเทวาสัตทมนุษสาเวสุงยามานางเทวนังสัตทังสุตวา ตุ icism, สีตาเทวาสัตถะมนุษาเวสุงตุสีตานางเทวนางสัตทังสุตวานิมะมานะรตีเทวาสัตถะมนุษาเวสุงนิมะมานะรตีนางเทวนางสัตทังสุตวาปาระนิมะมิตะวะสะวัตถีเทวาสัตถะมนุษาเวสุง ประณิมะมิตะวะสาวัตินังเทวนานังสัตทังสุตวาพรหม,มกายนังเทวาสัทเทเมนุสสาวสุงเอตัมพัควันตาภารณะสียังอิสิปะเตณมิขะทายเยอนุตรังธรรมะจักรังปวัตติตังอปวัตติยังสมะเนะะะมมะเนะวะวาพรหมเนนะวาเทวาเนเทวานะวามาเรนะวาพรหม,มุนาวา เกณจิวาโลกาสมินติอิตหะเต,ตนะะเนนะเตอิติหะเตนะะเนนะเตนะมุมุมมตะเตนะยัยาวาพรหม,มโลกาสัโพโธอัพุทธขะชันจิอัญจะทะสะสะหัสสีโลกะทาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิ อป,ปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระหูสิอติกะกัมเมวะเทวนงทังเทวานุภาวังอะทะัโขภควาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวะว,ะวะตะโพโกทันโยอัญญาสิวะตะโพโกทันโยติอิติหิหังอายัตมะโตโกทันยัสสะอัญญาโกทันยัส อัญญากนทันโยเตวะนามังอหุสิติบทสวดพุทธานุสติรอบที่หนึ่งอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาระธิสัทธาเทวมนุษตานางพุทโธภควาติธรรมานุสติรอบที่หนึ่ง สวากาโตภควตาธทมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัดตังเวทิทัพโพวิญญูหีติสังขานุสติรอบที่หนึ่งสุปฏิปันโนภควาโตสาวกะสังโฆโอชุปฏิปันโนภควาโตสาวกะสังโฆญายาปฏิปันโนภควาโตสาวกะสังโฆสามีสุปฏิปันโนภควาโตสาวกะสังโฆยาที่ตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควาโตสาวกะสังโฆ อาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชรีกรานิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโรกาซาติบทสวดจินดามณีปิยะมันตังรอบที่หนึ่งจินดามณีปิยะมันตังยะสังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปีตาวะอรหังปะโพตันจะมหาราชาตาวังมังโอสันทุโนทิปังกาเรเทโวสสโกเสธิ กินจิเทโเวเยสกโกปัชา้างทัศมิงกินเนวาทัตาปียังกันตุสารีปุตโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชะนะเยมณีจินดาปิยะจะทนัดสัพเพชนาพระหูชนาปิยะมามะบทสวดสก,กัตตวารอบที่หนึ่งสก,กัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวารังหิตังเทวมนุษยสานางพุทธเตชนะสดที่นานสันตุป,ปัทถวาสัพเพทุกขา วูปะสเมนตุเตสกัตตะวะธรรมะรัตนังโอสถทางอุตมมังวรังปะริราหูปะสะมานังธรรมะเตเชนะสุทินานสันตุปัตถวาสพเพะยาวุปะสเมนตุเตสกัตตะวะสังฆรัตนังโอสถทงอุตมมังวรังอาหูเนยังปะหูเนยังสังฆาเตเชนะสุทินานสันตุปัตถวาสพเพโรคาวุปะสเมนตุเต บทสวดพุทธานุสติรอบที่สองอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาณสัมปันโนสุทโกโตโรกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมะสาระทิสา,สาเทวมนุสานัง <S 2> <S 2> พุโธภควาติธรรมานุสติรอบที่สองสวาคาโตัวาตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะเยิโกปัจจตังเวทิทัพโววิญยูหิติบทสวดสังฆานุสติรอบที่สอง สุปฏิปันโนภะกัฏโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะกัฏโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะกัฏโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะกัฏโตสาวกสังโฆยาธิตังจัตตารีปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคคราเอสาภะกัฏโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีกะระานิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโรกาสาติบทสวดจินดามณีปิยะมันตังรอบที่สอง จินดามณีปียัมันตังยะสังพาสังโพนางอุปาสันติสีเนหังมาตาปีตาวะโอระโอระหังปะโพตัญจามหาราชาตะวังมังโกสันทุโนที่ปังกาเรเทวโวสุโสเสทิกินจิเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริปุตโตพวันตุมีสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปียังจะมะนางสับ เทเชนะพาหูชาณะปิยังมะมะสักกัตวารอบที่สองพุทธสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสนางพุทธเตชนะสุทีนานาสันตุปัทวาสัพเพทุขาวีอุปะเสมนตุเตสักกัตวาธรรมารัตนังโอสถังอุตตมังวรังปารีราหูปสสะมานังธรรมาเตชนะสุทินา นัสันตุป,ปัฏถวาสพเพ,พระยาวุปะาาเมนตุเตสก,กัตตวัสังฆรัตนังโอสาทางอุตตมังวะรังอาหูเนยังปาหูเนยัางสังฆเตเชนะสุดที่นานัสันตุป,ปัฏถวาสพเพโรคาวุปะาาเมนตุเตบทสวดพุทธานุสติรอบที่สามอิติปิโสภควารังสมาสัมพุโทโธวิชาจารณาสัมปนโนสุกโตรโรโกรกวิทูนุตตะโรป,ปุริม ปุริสมธรรมสาระธิสัตธาเทวมนุษย์นางพุทโธภควาติบทสวดธรรมมนุสติรอบที่สามสวา,าวกวาโตภควตาธโมสันทีติโกอักาลิโกเอหิปัสโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิทพูนยูหิตีบทสวดสังคานุสติรอบที่สามสุปฏิปโนภควโตวสาวกสังโคอุชุปฏิปโนภควโตซาวกสังโคยะยะ ยายะปฏิปันโนภควัโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควัโตสาวะกะสังโฆญาติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคะลาเอสะภควัโตสาวะกะสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโเนอยโอัญชริกะละเนโยอ,อนุตรังบุญญาเกตังโรกาสาติจินดามณีปิยะมันตังรอบที่สามจินดามณีปิยะมันตังยะสังทาสังโกนางอุปปัสสติ สิเนหังมาตาปีตาวะโอหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสันทุนทีปังกะเรเทเวโวสุปนเสทิกินจีเทโวเยสะโกปัจชังทัสมิงกินเนวทัทตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิติราพังชานานเยมานีจินดาปียะจะาทานางัพเพชนา,าพ้งหูชนาปียะมามะบทสวดสกัตตวารอบที่สามสักกัต วาพุทธรัตนังโอสถทางอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสตานงพุทธเตชชนะสุทินานาสันตุปัตถวาสัพเพทุขาวุปัมเมนตุเตสกัตตาวธรรมารัตนังโอสถทางอุตตมังวรังปาริราหุปะสมะนังธรรมเตชชนะสุทินานาสันตุปัตถวาสัพเพพระยาวุปัสเมนตุเตสกัตตาวสังฆรัตนังโอสถทางอุตตมังวราง อาหมูเนยังปลาหมูเนยังสังฆเตชนะสุทธินานสันตุป,ปัตถวาสัพเพรโรคาวูปาวูปะสะเมนตุเต